ข้อที่หนึ่ง สองจุดสามสี่ห้า บวกกับอะไรอะคะ สามจุดสี่ห้าหก ละกันนะคะ สองจุดสามสี่ห้า บวกกับ สามจุดสี่ห้าหก แบบนี้เป็นการบวกทศนิยมที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ โดยทั้งคู่นี่เป็นมีค่าเป็นบวกทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ หลักการของเราคือเราจะต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ แบบนี้ สองจุดสามสี่ห้า นะคะ บวกกับ สามจุดสี่ห้าหก แบบนี้นะคะ อ่า ข้อนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าทศนิยมทั้ง ทั้งสองจำนวนนี้นะคะ มีตำแหน่งที่เท่ากันนะคะ ก็คือเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเหมือนกันเลย โอเคนะคะ บวกกันได้เลยนะ บวกจากหลังไปหน้าได้เลยนะคะ ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้าค่ะ บวกตัวทดหนึ่งเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามบวกสี่เป็นเจ็ด บวกตัวทดหนึ่งเป็นแปดนะคะอ่า อย่าลืมเติมจุดทศนิยม สำคัญเลยจุดทศนิยมจะต้องตรงกันนะคะ ต่อไป สองบวกสามเป็นห้าค่ะ ได้คำตอบมาแล้วนะคะว่า ทั้งสองจำนวนเมื่อรวมกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าจุดแปดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ ห้าจุดหกสามแปด บวกกับ เก้าจุดห้าเจ็ดสี่ แล้วกัน ห้าจุดหกสามแปด บวกกับ เก้าจุดห้าเจ็ดสี่ นะคะ เหมือนเดิมเลย แค่ตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะจากนั้นก็บวกจากหลังมาหน้าได้เลยนะคะ แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะคะ ใส่สองทดหนึ่ง สามบวกเจ็ดได้สิบ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดค่ะ ใส่หนึ่งแล้วก็ทดหนึ่งนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง แต่อย่าลืมเติมจุดทศนิยมนะคะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบห้านั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สิบห้าจุดสองหนึ่งสอง ค่ะ ข้อหกนะคะ เอาความแปลกแปลกใหม่ขึ้นมาอีกเนาะ ก็คือลบ สิบห้าจุดสี่หนึ่งเจ็ด นะคะ บวกด้วย ลบ สิบแปดจุดหนึ่งห้าสอง นะคะ โอเค แบบนี้จะแปลกไปกว่าเดิมอีก แปลกตาไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นบวกรวมกับบวกใช่ไหม แล้วก็ถัดมาเราก็จะเป็นบวกรวมกับลบ ถัดมาอีกเราก็จะเป็นลบรวมกับบวกนะคะ แต่วิธีนี้นะคะก็คือลบรวมกับลบนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นการรวมทศนิยมที่มีเครื่องหมายเหมือนกันนักเรียนไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะคะ แค่เอาค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันนะคะ เอาทั้งสองค่ามารวมกัน ก็คือเอาค่าสัมบูรณ์ของมันมารวมกัน แล้วตอบเป็นลบแค่นั้นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเลยว่าตัวไหนมันจะมีค่ามาก ตัวไหนจะต้องมีค่าน้อยนะคะ เราตั้งบวกได้เลยเนาะ โอเค วิธีทำนะคะ ครูจันก็เอา สิบห้าจุดสี่หนึ่งเจ็ด ตั้งเลย แล้วก็บวกกับ สิบแปดจุดหนึ่งห้าสอง แบบนี้นะคะ แล้วก็รวมตามปกติเลยค่ะ เจ็ดรวมกับสองเป็น เก้า หนึ่งบวกห้าเป็น หก หนึ่ง อ่า สี่บวกหนึ่งเป็น ห้า อย่าลืมเติมจุดทศนิยมให้ตรงกัน ห้าบวกแปดเป็น เป็นอะไรคะ เป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สามตัวรวมกันเป็นสาม ได้คำตอบแล้ว ครูจันเพิ่งบอกไปว่าให้นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกัน แล้วตอบเป็นลบ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ คืออะไรคะ คือลบ สามสิบสามจุด ห้าหกเก้า นั่นเองนะคะ ลบ ยี่สิบสามจุดแปดห้าสอง นะคะ เราก็บวกด้วย ลบอะไรดี ลบ สิบเก้าจุด สองสองสี่ แบบนี้นะคะ เครื่องหมายเหมือนกันรวมกันอีกแล้ว เอาค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมารวมกันเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าค่าไหนต้องอยู่ข้างบน ค่าไหนจะต้องอยู่ข้างล่าง ตั้งบวกได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็จะเป็นค่าสัมบูรณ์ของตัวแรกก็คือ ยี่สิบสามจุด แปดห้าสอง บวกกับ สิบเก้าจุดสองสองสี่ นะคะ แบบนี้ รวมตามปกติเลยจากหลังมาหน้านะคะ ก็จะกลายเป็น หก ห้าบวกสองเป็น เจ็ด แปดบวกสองเป็น สิบ เติม ศูนย์ทดหนึ่ง อย่าลืมเติมจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ สามบวกเก้านะคะ เป็น สิบสอง บวกตัวทดหนึ่งเป็น สิบสาม นะคะ ใส่ สาม ทดหนึ่ง สอง บวกหนึ่งเป็น สาม บวกอีกตัวทดหนึ่งก็กลายเป็น สี่ มาแล้ว ได้คำตอบแล้ว แต่คำตอบของเราจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นลบนะคะ เพราะเครื่องหมายเหมือนกันให้เอาค่าสัมบูรณ์ของทั้งคู่มารวมกันแล้วตอบเป็นลบนะคะ ก็คือลบ สี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ดหก ค่ะ